สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่อุดรธานีนะครับ กับขบวนที่สี่หนึ่งแปดนะฮะวันนี้ สี่หนึ่งแปดวันนี้หกคันนะครับ เพราะว่า เอารถมาจากหนองคายเมื่อวานขบวนสี่หนึ่งแปด ตัดไว้ที่นาทาสองตู้ นะครับ วันนี้ก็เลยต้องเอากลับนะครับ
ออกจากสถานีอุดรธานีแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี หนองขอนกว้างเป็นสถานีต่อไปค่ะ
บรรยากาศวันนี้นะครับก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ มีลมด้วยนะครับที่อุดร คิดว่าสักพักฝนก็น่าจะตกลงมาแล้วนะครับ ขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับ นำโดยกสขหนึ่งศูนย์สองหกซึ่งเมื่อวาน นะครับถูกตัดไว้ที่นาทานะครับหนึ่งศูนย์สองหก เนื่องจากว่ามี ความ ชำรุดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ปกติแล้ว ขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับ อ่าเสียงหวีด เสียงหวีดได้แบบ แป๊ดมาก <laughs> เป็น เขาเรียกหวีดอะไรนะเขาเรียกหวีดหวีดสิบล้อเหรอ <laughs> หวีดรถไฟนั่นแหละ มาดูกันนะครับ ไปแล้วนะครับขบวนสี่หนึ่งแปดต้นทางหนองคายปลายทางปลายทางนครราชสีมา รถชุดนี้นะครับถือว่าเป็น เป็นรถท้องถิ่นสายอีสานที่ วิ่งยาวที่สุดนะครับขบวนสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งแปดนะครับหนักสุด นะครับออกจากโคราชสี่หนึ่งห้าตอน หกโมงยี่สิบ นะครับ แล้วก็มาถึงหนองคายเสร็จแล้วก็ทำกลับเป็นสี่หนึ่งแปดไปถึง ถึงโคราชนะครับทุ่มกว่าๆ ครับก็ถือว่าเป็นรถที่ ใช้งานหนักมากนะฮะ วิ่งทั้งวันนะฮะรวมระยะทางก็เจ็ดร้อยกว่าโลนะครับ แต่ก็ดีหน่อยนะครับ วันนี้ฟ้า ไม่มีไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับ มีปัญหาวันนี้ สี่หนึ่งห้า ผมทำไปที่หนองคายวันนี้รถมีปัญหานิดนึงที่นาทา ก่อนที่จะพ่วงรถสองคันนะครับ เข้าหนองคาย ก็ ถือว่า ภารกิจวันนี้จบไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ วันนี้พักที่อุดรหนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้ทำขบวน สี่หนึ่งหก ตอนเช้า นะครับ สี่หนึ่งหก จากอุดรไปขอนแก่น แล้วก็รอทำขบวน สี่หนึ่งแปด ของวันพรุ่งนี้นะครับ จากขอนแก่นเข้าโคราช อันนี้บรรยากาศที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ ก็เงียบเหงา นะแต่ดีที่ไม่มีแดดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะฮะจะลงมาถ่าย คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ